You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำทั่วไปแล้วกันนะครับ รอตู้ EX ใหม่อยู่นะครับผมก็วันนี้มาแนะนำพวกเรื่องเหรียญแล้วกันนะครับ ก็เป็นวิธีทำเหรียญนะครับ ให้ได้แบบว่า 9 ดาววิบวับวิบวับนะครับผม อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เราจะทำเหรียญใส่ตัวละครเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเศษเหรียญแล้วเนี่ย ทำเป็นเหรียญได้ไหมนะ เป็นเศษนะ ตอนแรกจะเป็นเศษยึกยือยึกยือแบบนี้นะครับ สมมุติว่าครบ 3 อันนะ สมมุติว่าผมจะใช้ เอาเป็นเหรียญ โซโลนะครับ แป๊บนึงนะครับ สมมติเป็นเหรียญลูฟี่อ่ะ เรากดสร้างนะครับ มันก็จะหักไป 3 เศษนะครับ เพื่อได้ 1 เหรียญนะ อันนี้ใครรู้อยู่แล้วต้องขออภัยนะครับ สอนแบบว่า คนที่แบบไม่เคยทำเลยนะ แล้วก็อีเวนต์ตัวนี้ถ้าเกิด เราเล่นเนี่ยเราก็จะได้เศษมาให้ทำเหรียญนะครับ แต่จะใช้เยอะกว่าพวกเหรียญปกติหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 15 20 เหรียญ 25 เหรียญแล้วแต่อีเวนต์นะครับผม ก็สมมุติเรากดเป็นลูฟี่มาละ เราก็จะมาอัปเกรดแบบนี้ผึบ กดอัปเกรด แต่แบบเนี้ยเราก็จะลุ้นว่ามันจะได้ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ได้อะไร แล้วก็ต้องลุ้นอีกว่าจะได้เป็น ป้องกันเป็น attack หรือว่าเป็นเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็แนะนำถ้าเกิดเป็นตัวละครแบบนี้นะครับ จะกำหนดเลยนะครับผมอัตราการออก ก็คือจะมีแค่สมมติตัวละครเป็นสายหมัดนะครับ จะมีแค่เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็จะมีป้องกันนะครับ แล้วก็พวกย่นเวลาสถานะ จะไม่มีพลังโจมตีนะ จะแบบว่ายังไงอะ ถ้าเป็นตัวละครสายไหนจะไม่มีเพิ่มพลังแบบนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็สมมติว่าเราได้แล้ว เราสร้างเหรียญปุ๊บเราอัปเกรดเสร็จ อัปเกรดครบ 3 ครั้งนะครับ มันก็จะได้แบบสมมุติว่าได้อย่างละ 1 ดาว 2 ดาว 2 ดาว ก็จะเป็น เหรียญบวก 5 5 ดาว มันก็จะยังไม่ 9 ดาววิบวับนะครับ ที่เราจะทำคือจะทำให้มันได้ 9 ดาววิบวับนะครับผม ก็ ผมมาลอง ข้ามมาตรงถ่ายโอนคุณสมบัติเลยแล้วกัน สมมุติผมจะทำเหรียญ เป็นเหรียญโซโลนี้แล้วกันนะครับ โซโลที่เราได้อีเวนต์มานะครับ จากครั้งก่อนนะครับ มาดูก่อนว่าเราได้อะไรบ้าง จะเปลืองไหมนะครับ เอาเป็นเหรียญซันจิแล้วกัน ผมจะมาเล่นพลังป้องกันนะครับ ผมมาตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดเนี่ยครับทุกคนดูนะครับ มันจะมี 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาว อันนี้แล้วแต่เราจะดวงนะว่าเราจะได้นะ แต่อะไรที่เป็น 3 ดาวอยู่แล้วเนี่ยเราปล่อยไว้นะครับ เรามาเล่นตรงที่เป็น 1 ดาว 2 ดาวนะครับ สมมติอันที่ 2 ผมกดวางทับไป อย่างแรกเลยที่จะทำให้เป็น3 ดาวได้ พวกเหรียญที่เรามีนะครับ ต้องเป็น 3 ดาวก่อนนะครับเนี่ยสมมติมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 12% ตรงนี้ครับ สมมติผมจะใช้เหรียญนี้อ่ะไปพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 12% แต่เราจะไม่ได้เลยนะ ถ้าเป็นเหรียญแบบว่าตัวเดียวกันมานะครับ เราต้องลุ้นอีกว่าได้อะไรนะครับ ทุกจะได้ 33% ทุกๆอันเท่าๆกันนะครับเนี่ยครับ สมมุติว่าไม่ได้ปุ๊บ เราก็อย่าไปกดยืนยัน เพราะว่าเหรียญนั้นจะหายไปเลยนะครับ เหรียญที่เราสุ่มใหม่นะครับ เราต้องกดทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ต้องเสียเพชรนะครับ แต่เราต้องยอม เพราะว่าเราจะให้มันเป็น 3 ดาวนะครับ บางคนก็กดทีเดียวได้นะ บางคนก็แบบว่า เนี่ยอีกแล้ว ผมก็ต้องเสียเพชรเพิ่มอีกแล้วครับ ทุกคน บางครั้งเนี่ยทำจนเหรียญแตกนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับผม อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ นี่เราได้เรียบร้อยนะครับ เป็นพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 3 ดาวนะครับ กดยืนยันเลยครับปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เราเป็นเหรียญ7ดาวแล้ว เหรียญ7ดาวก็ยังไม่9ใช่ไหมครับ มันก็ยังไม่วิบวับอยู่ดีนะครับ ตัวเหรียญ เรากดวางทับไป แบบที่2นะครับ เราจะไม่เอาเหรียญตัวละครละ เราจะมาเป็นไอเทมแทน ไอเทมพวกนี้นี่ได้จากอีเวนต์นะครับ ได้จากการ login ได้จากการจบ rank สูงสูง SS อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยต้องระวังนะครับ เราต้องอ่านให้ดีนะครับ สมมุติว่าอันนี้ เหรียญถ่ายโอนนะครับ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 640 นะครับ อันนี้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเพิ่มขึ้น 640 ตรงๆเลย นี่เหมือนกันโจมตี 640 นะครับ เฮ้ย โทษครับผม <laughs> ถูกต้องโจมตี 160 นะครับ แล้วก็ป้องกัน 160 นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญต่างๆ นี่จะเป็นเหรียญพิเศษเพิ่มขึ้น 14% อันนี้เป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ยิ่งตัวเราพลังโจมตีเยอะ เปอร์เซ็นต์มันก็จะยิ่งขึ้นเยอะนะครับ ก็ระวังด้วยตรงนี้นะครับ เพราะรูปเหรียญเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราจะไปกดสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ พวกเหรียญนี้จะมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 18% เมื่อตัวละครสวมใส่ Attacker นะ เพราะเราเอาเหรียญนี้เป็น 3 ดาวไปใส่พวกสายโล่สายวิ่งนะครับ ที่เป็น Getter หรือ Defender นะครับ เหรียญนี้ก็จะคือไอตัว 3 ดาวที่เราใส่ไปเนี่ย ก็คือจะฟรีเลยนะ ก็คือไม่มีผลอะไรเลยนะ ก็เหมือนเหรียญแบบว่าใช้ได้แค่ 6 ดาวที่ป้องกันพลังเลือดเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ เหรียญที่มีเงื่อนไขแบบนี้ พลังจะไม่เข้าไปบวก 18% จะหายไปฟรีๆเลยนะครับ เหมือนใส่เหรียญไปฟรีๆนะครับ เราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ที่เราได้เหรียญต่างๆมานะ เลือกใช้ให้ถูกตัว แต่ว่าหมายถึงตัวที่เราเอาไปใส่นะไม่ใช่แบบตัวตรงนี้นะตัวตรงนี้เราใส่ อะไรไปก็ได้แล้วเราก็ไปเลือกเอาเหรียญเนี่ยครับเหรียญซันจิเนี่ยไปใส่ตัวละครที่มันตรงเงื่อนไขกับค่าพลังในเหรียญอีกทีหนึ่งนะอาจจะงงหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นพลังชีวิตเพิ่มขึ้น12ละแต่เรา เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นพลังชีวิต เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อีกแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเหรียญสีทองบอกก่อนนะครับก็คือใส่ปุ๊บ3ดาวแน่นอนไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญอีกหนึ่งประเภทนะครับเป็นเหรียญนี่ครับสีเทาๆนะครับผม พวกสีเทาๆเนี่ยต้องลุ้นต้องกด 33% แบบเมื่อกี้ครับก็คือแรนดอมสมมุติว่าตรงนี้ เหรียญตราสำหรับถ่ายโอนพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 18% นะครับสวมใส่สำหรับธาตุสีน้ำเงินนะครับเราต้องอ่านตรงนี้ให้ดีนะ ถ้าเกิดไปใส่ตัวสีอื่นหรืออะไรเงี้ย เราก็ จะไม่มีผลเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมแจ้งแล้วก็ต้องลุ้นว่าได้ 18% 14% หรือ 12% แต่มันกดเริ่มใหม่ได้เราก็รันไปจนมัน 18 นะครับแต่ก็ต้องยอมเสียเพชรอะไรหน่อยแต่ได้ 18 ครั้งแรกเลยก็คุ้มแต่เราจะหาเป็นค่าแบบกลางๆแล้วกันนะสำหรับเหรียญซันจินะครับ อันนี้ต้องใส่เกตเตอร์นะครับ เพราะว่า เอาเป็นพลังชีวิตแล้วกันเนาะพลังชีวิตหรือป้องกันเดีย สม 18% เมื่อใส่กลุ่มหนวดขาวนะครับ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 18% เมื่อใส่กลุ่มตัวละครหมวกฟาง ดีไหมอ่ะแป๊บนึงนะครับผมเช็คก่อน ก็ได้นะพูดถึง เพราะว่าผม ID ผมส่วนใหญ่เล่นเป็นโซโลเดรสลูฟี่อะไรเงี้ยครับเป็นหลักๆนะ เผื่อเอาไว้เปลี่ยนเหรียญเป็นสับเปลี่ยนได้ตอนนี้มี พลังชีวิตพลังป้องกันนะครับเอาเป็น พลังชีวิตแล้วกันนะ พลังชีวิต18เลยมีไหม หนวดขาว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชูวับ640ก็ได้นะพูดถึงนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะทุกคนกอได้นะ <laughs> ผมขอเลือกกันนะ พลังชีวิตเพิ่มขึ้นพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 14% สายโซออน สายโลเกีย สายปารามิเซียนะครับ เอาเป็นอันนี้ละกันนะครับเพิ่มขึ้น640นะครับ โอเคสมมุติอันนี้เรากดถ่ายโอนเราไม่ต้องลุ้นนะมันได้แน่นอน 100% เพราะว่าเป็นเหรียญสีทองนะครับ หรือ พามเรียบร้อยครับทุกคน เท่านี้นะครับเหรียญของเรา ถ้าเดินต่อไม่เรากดโอเคไปดูก่อนก็ได้เนี่ยครับเหรียญของเราก็จะเป็น3ดาว3ดาว3ดาว คุณสมบัติช่องที่1 2 3นะครับเหรียญของเราก็จะเป็น9ดาววิบวับแล้วนี่ครับทุกคนเป็นไง วิบวับเด่นๆอยู่อันเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาเหรียญนี้ไปใส่ตัวละครที่เราจะเล่นได้เลย แต่ว่าเหรียญนี้ผมทำเป็นค่ากลางๆ ก็คือไม่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นใส่สายหมัดสายวิ่งหรืออะไรนะครับ พวกนี้จะ ค่อนข้าง ใช้ย้ายไปใส่ได้หลายตัวนิดนึงนะครับ ก็ผมทำเป็นค่ากลางๆไว้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญ นะครับ ผมทำให้เป็น9ดาววิบวับวิบวับนะ โอเค สมมุติว่าผมจะไปใส่ พวกป้องกันสายเลือดนะ เอาไปเป็นใส่ตัว สมมุติผมไปใส่คาตาคุริสายโล่นะครับ ตัวนี้ครับมันก็จะเป็นโล่งๆอยู่ สมมุติเราใส่เหรียญเข้าไป นี่ครับซันจิ9ดาวเงาวิบวับ ปึ๊บ เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นเลยนะครับ พลังชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นพันนะ นี่แบบตัวธรรมดานะ ยังไม่ได้แบบว่าอัพอะไรเลยนะ ยิ่งพลังชีวิต เยอะเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่เหรียญที่เป็นบวกเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะยิ่งเยอะเข้าไปอีกนะครับผม พลังป้องกันนะครับ ก็บวกเข้าไปเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็อยู่ที่เราเลือกเหรียญ ก็ก่อนจะทำเหรียญก่อนจะอัปเกรดถ่ายโอนคุณสมบัติตัวนี้นะครับ อ่านเหรียญให้ดีแล้วก็เอาไปใส่ให้ถูกสายถูกตัวนะครับ จะได้ไม่เสียเหรียญฟรีๆนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ